สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นางสาววนันยา เขื่อนป้อค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง ในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างทักษะการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาอาชีวศึกษานั้น มีแนวทางอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ การสร้างความเข้าใจและการยอมรับในวิธีการเรียนรู้แนวใหม่ ได้แก่การจัดอบรมและการพัฒนาค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนค่ะ เพื่อให้กระตุ้นการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนการเรียนรู้แนวใหม่ค่ะ เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของวัฒนธรรมองค์กร สนับสนุนการทดลองการใช้วิธีการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ โดยครูนะคะสามารถนำแนวทางเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ค่ะ ส่วนข้อ 2 ค่ะ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเรียนรู้ จะประกอบไปด้วยการใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อการมีส่วนร่วมนะคะ การใช้สื่อมัลติมีเดียค่ะ ที่นักเรียนสามารถถามตอบร่วมกันนะคะ เช่นการใช้โปรแกรม Kahoot นะคะ Quizizz นะคะ และการจัดกิจกรรมย่อย เรียกว่า Mini Activity ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อ 3 ค่ะ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในห้องเรียน การนำเทคโนโลยี VR และ AI เข้ามาเป็นส่วนในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่เสมือนจริงเพิ่มความตื่นเต้นในการเรียนรู้ไปด้วยค่ะ และการสร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นการให้นักเรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะคะ ส่วนข้อ 4 การสร้างเครือข่ายและการแบ่งปันความรู้ จะเป็นการสร้างชุมชนการเรียนรู้ของครูนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนวปฏิบัติการใช้กระบวนการ Active Learning ค่ะ และการเชื่อมโยงภาคอุตสาหกรรมและองค์กรภายนอก ส่งเสริมเครือข่ายภาคอุตสาหกรรมและสถานประกอบการด้านตลาดแรงงานนะคะ ที่มีความจำเป็นต่อนักเรียนในอนาคตค่ะ ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ การประเมินผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลกระบวนการเรียนรู้ของครูที่ใช้กระบวนการ Active Learning นะคะ และเครื่องมือดิจิทัล จะทำให้การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการปรับปรุงพัฒนานั้นนะคะจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ หัวข้อทั้งหมดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่จะนำไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ